ขณะที่ตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีเองก็มีการบูรณาการกำลังกับตำรวจท่องเที่ยว เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นอาคารที่พักชาวต่างชาติกลางเมืองพัทยา ไปพบแรงงานผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง และโอเวอร์สเตย์จำนวนมากค่ะ พันตำรวจตรีกิติพัฒน์หงชูเวชสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีได้บูรณาการกำลังร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวนำเข้าปิดล้อมตรวจค้นอาคารที่พักอาศัยของชาวต่างชาติ ซึ่งเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี อาคารเป็นลักษณะอาคารที่พักสูง แปด ชั้น ย่านพัทยาใต้นะคะ มีห้องพักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้อง พบชาวต่างชาติพักอาศัยรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากหลากหลายสัญชาติไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เมียนมา อุซเบกิสถาน รัสเซีย โอมาน และอิรัก จากการตรวจสอบไปพบชาวอินเดีย แปด คนลักลอบทำงานปรับปรุงแล้วก็รีโนเวทห้องพัก โดยไม่ได้รับอนุญาต พบชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แปด ราย และพบชาวต่างชาติอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่า overstay เนี่ยนะคะที่มีพฤติกรรมมั่วสุมยาเสพติด รวมถึงไม่แจ้งที่พักอาศัยตามมาตรา สามสิบแปด จำนวนรวม ยี่สิบ ราย เจ้าหน้าที่จะมีการควบคุมตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมาตม.จังหวัดชลบุรีได้มีการเปิดปฏิบัติการเชิงรุก ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้จำนวนมาก แล้วก็จะคงเดินหน้ากวาดล้างปราบปรามอย่างเข้มข้น เพื่อสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่อไปด้วยค่ะ